เป้าหมายชีวิตเรามี คนเราอะลูกมันมีหนีกันไม่เกิน6อย่างหรอกการเงินการงานความรักความสุขสุขภาพและการแบ่งปันคืนสู่สังคมถูกไหม ถ้าเป็นคนที่เรียนกฎจักรวาลกฎแรงดูดเขาจะเล็งไปที่เป้าหมายใหญ่ ฟังครูดีๆนะ เขาจะเล็งไปที่เป้าหมายใหญ่ถ้าได้เป้าหมายใหญ่เป้าเดียว อันอื่นแม่งง่ายหมด วิธีการตั้งเป้าหมาย ให้ได้สิ่งเดียวและสิ่งที่เหลือแม่งได้หมด เอาเงินเท่าไหร่ บางคนบอกว่าโฟกัสบ้าน เดี๋ยวครูเล่าเรื่องของครูให้ฟังด้วยเนาะระหว่างที่ครูสอนพวกเราไปด้วยนะคะครูตั้งเป้าหมายคือฉันคือเศรษฐี100 ล้าน ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้คือยอดธุรกิจพันล้านครูเปลี่ยนแล้วนะจาก100 ล้านไปเป็นพันล้านแล้วนะฉันคือเศรษฐี100 ล้าน ถามว่าระหว่างการเป็นเศรษฐี100 ล้านบ้าน รถนี่คือรถบรรทุกที่โรงงานนะลูก บ้าน ธุรกิจอะไรนะ100 ล้านนะคะฉันคือเศรษฐี100 ล้านบ้านรถอยู่ในนั้นไหมที่ดินอยู่ในนั้นไหมโรงงานอยู่ในนั้นไหมเงินเก็บอยู่ในนั้นไหม การท่องเที่ยวรอบโลกอยู่ในนั้นไหม ถ้าถามครูว่าสมมติว่านี่คือการแขวนเป้าหนูนึกถึงภาพการแขวนเป้านะลูก เป้าใหญ่ๆเลย แล้วหนูง้างธนูอะลูกแล้วหนูเล็งอะค่ะหนูจะยิงบ้านหนูจะยิงบ้านหนูจะยิงรถหนูจะยิงการท่องเที่ยวหนูจะยิงเงินเก็บหรือหนูจะยิงเป้า100 ล้าน เวลาหนูแขวนเป้า ถ้า ยิง ง้างธนูแล้วไอ้ตัวใหญ่ๆที่มันอยู่กลางเป้าอ่ะ มันคือ100 ล้าน ขยายความนิดนึงไลฟ์นี้ค่อนข้างละเอียดอ่อนเพราะครูอยากให้พวกเราตีแผ่นะลูกนะว่าโอ้ยถ้ามันจะได้ทุกอย่างเนี่ยครูจะต้องตั้งเป้ายังไงวะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องเงินอย่างเดียวนะลูกเดี๋ยวครูขยายความให้ฟัง ได้อย่างอื่นด้วยไหมเดือนกันยา ครูตั้งเป้าฉันคือผู้หญิง100 ล้านฉันคือเศรษฐี100 ล้านครูบอกจักรวาลว่า100 ล้านจักรวาล100 ล้านจักรวาล100 ล้านจักรวาลแล้วทั้งหมดด้านของชีวิตอะมึงจะเอาอะไรโรงงานก็เอาจักรวาลบ้านก็เอาจักรวาลเงินเก็บก็เอาจักรวาลที่ดินก็เอาจักรวาลอะไรอีกลูกรถก็เอาจักรวาล ปรากฏว่าครูเล็งเป้า100 ล้าน100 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 ล้านความว่า100 ล้านอยู่ในหัวอยู่ทุกอนูและรูขุมขนครูค่ะตลอด 3-4 ปีที่ผ่านมาค่ะ ครูมารู้ตัวอีกทีครูวิ่งเข้าเส้นชัยแล้วอะลูกป้าดบ้านราคาบ้าน10 ล้านราคาเงินสดพร้อมสระว่ายน้ำ บ้าน10 ล้านเงินสดนะคะพร้อมสระว่ายน้ำโรงงานอีกไม่รู้กี่20หลายสิบล้านนะคะลูกเกือบ20 ล้านนะคะแค่โรงงานนะ เฮ้ย ซื้อที่ดินอีกเงินเก็บอีกรถอีกเฮ้ยทำไมได้หมดเลยท่องเที่ยวต่างประเทศอีดวงไอ้นั่นมันคือของแถมมากแต่ครูได้เป้าใหญ่ทุกคนเก็ตปะเนี่ย คนฉลาดเขาตั้งเป้าแบบนี้นะถ้ากูได้เป้าใหญ่ กูเก็บอันเล็กๆน้อยๆหมดเลยอีดวงที่มันเป็นเป้าเล็กๆอ่ะ หมดเลยกูเก็บทุกแต้มเลยอีดวงกูตกใจกูไม่รู้ว่าจักรวาลเขาทำงานแบบนี้เว้ย